ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง SPOOKS หลอนจัด ฝากกดไลก์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อรับฟังเรื่องจริงหลอนๆ อีกมากมาย ไปฟังกันเลยครับ ผมจะเล่าให้ฟัง
ผมกับเพื่อนชื่อต้นทำงานอยู่ทีมกู้ภัยครับ คืนนั้นเรากำลังจะขับรถพาศพผู้เสียชีวิตจากโรงพยาบาล ส่งกลับไปยังต่างจังหวัด ตามคำขอของญาติที่โทรมาหาเราโดยตรง ทุกอย่างดูปกติครับ ศพถูกบรรจุเรียบร้อย เราออกเดินทางช่วงเย็นเผื่อไปถึงก่อนค่ำแต่พอเข้าเขตชนบทของจังหวัดปลายทาง จี พี เอส ก็ดูเหมือนจะเออๆครับ พวกเราเริ่มหลง ไม่เจอบ้านญาติที่แจ้งไว้ โทรกลับไปเบอร์เดิมก็ไม่มีใครรับสาย ต้นที่นั่งมาด้วยก็พูดขึ้นว่า เฮ้ย ลองถามคนแถวนั้นดูดิ เห็นมีศาลาข้างหน้ามีคนนั่งอยู่ ผมเลยพยักหน้า แล้วต้นก็ลงไปคุยกับเขา ต้น น้ำเสียงธรรมดาธรรมดา พี่ครับ แถวนี้มีบ้านจัดงานศพไหมครับ เราหลงทางครับ ชายปริศนา เสียงช้าๆ นิ่งๆ ไปบ้านงานศพใช่ไหม งั้นผมไปด้วย เดี๋ยวพาไปเอง เขาขึ้นมานั่งข้างหลังเลยครับ นั่งข้างโลงศพกับร่างผู้เสียชีวิตเลย ผมหันไปถามว่า พี่ชื่ออะไรครับ บ้านอยู่แถวไหน แต่เขาไม่ตอบอะไรเลยครับ แค่นั่งนิ่งๆ หันหน้าออกหน้าต่าง ต้นที่นั่งข้างผมก็เริ่มขนลุก บอกว่า เฮ้ย กูรู้สึกแปลกๆว่ะ เหมือนในรถมันเย็นผิดปกติ ผมก็ได้แต่ขำๆไปว่า จิตตกมั้ง เราไปถึงบ้านหลังหนึ่งที่มีงานศพจริงๆครับ ญาติๆออกมาต้อนรับขอบคุณเราสารพัด พวกเราก็ช่วยกันยกโลงลงจากรถ ทุกอย่างปกติดี จนกระทั่งมีคนเอารูปผู้เสียชีวิตมาวางไว้หน้าโลง ผมกับต้นยืนชะงักพร้อมกันเลยครับ เพราะหน้าคนในรูปมันคือหน้าเดียวกับผู้ชายที่มานั่งรถมากับพวกเราเมื่อกี้เป๊ะเลย ตอนนั้นผมรีบไปถามญาติว่า คนในรูปนี้มีฝาแฝดหรือญาติหน้าคล้ายไหมครับ เขาตอบแบบไม่ต้องคิดเลยว่า ไม่มีค่ะ คนนี้ลูกคนเดียว ไม่มีพี่น้องเลย ผมกับต้นหันมามองหน้ากัน และผมก็บอกเขาไปตรงๆว่า ชายคนนี้นั่งรถมากับพวกเราตลอดทาง ตั้งแต่เจอที่ศาลาจนถึงตอนจอดที่นี่ แต่ตอนนี้เขาหายไปแล้วครับ ไม่มีใครเห็นเลย ก่อนที่ผมกับต้นจะเดินกลับไปขึ้นรถ ผมหันกลับไปมองดูรูปหน้าศพอีกครั้ง แล้วก็คิดในใจว่า ถึงแล้วนะครับพี่ อยู่ที่นี่แหละ กลับมาถึงบ้านแล้ว ระหว่างที่เรากำลังขับรถออกจากบ้านงานศพ ถนนตอนนั้นเงียบมาก ไม่มีรถสวน ไม่มีแสงเลย ผมหันไปมองต้นเพื่อนที่นั่งข้างๆ ปรากฏว่าเขานั่งนิ่งผิดปกติ จนผมต้องสะกิดถามว่าเป็นอะไร ต้นหันมามองหน้าผม แค่สบตากัน เราก็รู้ทันทีว่าเราสองคนรู้สึกเหมือนกัน ผมหันกลับไปมองกระจกข้างรถ ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้างถนนตรงหน้าบ้านงานศพ เขาโบกมือ bye bye เรา แล้วยิ้มให้นิดๆ และในจังหวะเดียวกันนั่นเอง ผมได้ยินเสียงเขาพูดขอบคุณในรถ เสียงชัดเจนอยู่ข้างๆผมเลย ทั้งที่ผมยังเห็นเขายืนอยู่ข้างนอกโบกมือให้เราอยู่
เรานั่งเงียบกันไปตลอดทางกลับ เหมือนในใจคิดเรื่องเดียวกัน ว่าเราอาจไม่ได้ส่งแค่ศพกลับบ้าน แต่วิญญาณของเขาก็น่าจะติดรบเรากลับมาด้วยเหมือนกัน
สวัสดีครับ ถ้าคุณชอบเรื่องแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ เพราะเรื่องหลอนๆ ยังมีอีกเยอะเลย